รู้หรือไม่ ปืนกลเบาที่ถูกออกแบบในสวิตเซอร์แลนด์ แต่กลับไม่เคยประจำการในกองทัพสวิส นั่นก็คือ SIG KE-7 ปืนกลเบากึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบโดย Arnold Furrer และ Emil Keller ในช่วงปี 1929 ใช้กระสุน 7.92x57 มม. Mauser โดยความเร็วการยิงอยู่ที่ 550 นัดต่อนาที พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ และแมกกาซีนบรรจุในกล่อง 25 นัด แม้จะถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันตามสไตล์สวิส แต่กลับขายไม่ดีในบ้านเกิด จึงหันไปหาตลาดต่างประเทศ นั่นก็คือกองทัพจีน จีนคือผู้ใช้หลักของ KE-7 ในช่วงสงครามกลางเมืองและสงครามกับญี่ปุ่น ข้อดีคือน้ำหนักเบา พกพาง่าย และแม่นยำ แม้จะเป็นแค่ตัวประกอบในประวัติศาสตร์ แต่ KE-7 ก็สะท้อนให้เห็นว่าการออกแบบที่ดีไม่ได้แปลว่าจะอยู่รอดในสงคราม KE-7 ปืนกลสวิสที่กลายเป็นตำนานในแดนไกล